แล้วในส่วนของกรณีของน้องชมพู่อะค่ะที่ล่าสุดมีข่าวออกมาแล้วเหมือนกับพุ่งประเด็นไปทางด้านของลุงของน้องที่มีการบอกว่ามีการพาไปจำลองเหตุการณ์เหมือน
ครับ ครับ ครับ
เจ้าตัวรู้สึกเหมือนว่าถูก อ่าถูกหลอกให้ไปเหมือนกับทำแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ทางด้านทนายมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าถามผมเลยนะแบ่งเป็นสองประเด็นนะครับก็คือประเด็นแรกเนี่ยอ้าวลุงอาจจะเป็นคนร้ายจริงๆก็ได้นะครับแล้วก็มีการสอบสวนในเบื้องต้นนะฮะ ประเด็นที่สองก็คือ ตำรวจเนี่ยอาจจะสับขาหลอกนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เป็นประเด็นไหนที่ตำรวจเป็นกลยุทธ์ของตำรวจเขาอะเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมดูนะฮะถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลุงเป็นคนร้ายจริงๆตำรวจไม่น่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าคนร้ายจะไหวตัวทันนะครับผมก็มองว่า ลุงเนี่ยยังไม่น่าใช่นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ฟันธงนะครับคือเป็นข้อสันนิษฐานว่าลุงเนี่ยไม่น่าใช่นะฮะอาจจะเป็นน่าจะเป็นแผนการสับเอ่อเป็นสับขาหลอกของทางตำรวจมากกว่าอาจจะมีกลยุทธ์นะครับตำรวจน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะ
แล้วในส่วนที่บอกว่าลุงมีการออกมาให้ข้อมูลว่าอ่าการถามบ่อยๆครั้งหรือว่าแบบถามทีละหลายๆคน
ครับ ครับ
กลัวว่าตัวเองอ่ะจะตอบคำถาม
ครับ
ไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะทนายมีความคิดในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะมุมมองในเรื่องนี้
ครับ ครับ คือธรรมชาติของคนเราเนี่ยบางทีมันมันก็ไม่ชัดเจนหรอกอย่างบางที ยกตัวอย่างนะครับมีการหยิบใช้มือไหนหยิบมือซ้ายหรือมือขวาอย่างเงี้ยคนเราจำไม่ได้หรอกฮะว่าออกจากบ้านมาเนี่ยก้าวเท้าซ้ายหรือว่าเท้าขวาก่อนนะครับอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ว่าในประเด็นหลักใหญ่ๆเนี่ยมันไม่น่าจะผิดเพี้ยนครับก็ต้องดูรายละเอียดว่าคุณเนี่ยผิดเพี้ยนในประเด็นเล็กหรือว่าใหญ่ครับผม
อยากให้ทางด้านทนายค่ะช่วยเสริมในกรณีของที่มีการอ่าตรวจหามีการพบ
ครับ ครับ
วัตถุที่คาดว่าเป็นวัตถุพยานต่างๆอะค่ะ
ครับ
มันจะสามารถออกเป็นออกหมายจับทำทำให้มีการออกหมายจับคนร้ายตัวจริงได้ไหมคะ
คือครับ คือการพบวัตถุพยานต่างๆเนี่ยครับมันจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าค่อนข้างรัดกุมนะฮะซึ่งจะบ่งบอกได้ว่ามีการฆ่าคนตายและคนคนนั้นเป็นคนฆ่าจริงๆนะฮะถ้าลำพังเจอแค่แบบว่า เอ่อเส้นผมหรือว่า ดี เอ็น เอ อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันยังไม่สามารถที่จะมัดได้ว่าคนคนนั้นเป็นคนฆ่านะครับซึ่งถ้าไปออกหมายจับเนี่ยผมว่าในสุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหาก็อาจจะหลุดอยู่ดีเพราะว่ามันไม่สามารถจะระบุได้ว่าบุคคลคนนี้เป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะครับ การที่จะระบุได้เนี่ยมันจะต้อง ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะฮะมีพบมีดอยู่มีเลือดน้องชมพู่ติดที่มีดแล้วก็มี ดี เอ็น เอ ของคนร้ายติดที่มีดอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะนำไปสู่ถึงการบ่งบอกได้ว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะครับแต่ว่าถ้าเจอเพียงเส้นผมตกอยู่บริเวณที่น้องชมพู่เสียชีวิตตรงเนี้ยไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับว่าคนคนนั้นเป็นคนฆ่าน้องชมพู่อาจจะเป็นแค่เบาะแสนะฮะที่จะนำไปสู่การค้นหาความจริงต่อไปครับ